รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เรียกว่ามีวันสำคัญนะที่ทุกท่านนี่รู้จักกันดีเลย วันแรกก็คือวันตรุษจีนนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาเลยนะครับ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนศักราชใหม่นะเป็นความเชื่อของชาวจีน ว่ามันจะเปลี่ยนปีแล้วดวงจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับ และก็มีวันวาเลนไทน์อีกวันหนึ่งนะ สิบสี่ กุมภาที่รู้กันทั้งโลกเลยอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนในทางโหราศาสตร์เนี่ย ก็จะมีการปรับเปลี่ยนของดวงดาวนะครับ มีการย้ายราศี แล้วก็มีการเดินหน้าจากดาวบางดวงที่พักองศา คำว่าพักองศาก็คือการเดินถอยหลังนะครับ หรืออ่อนกำลังลงอย่างเงี้ยนะครับ จะมีการเดินหน้าแล้วก็มีการย้ายราศีกัน เวลาย้ายราศีแล้วมีดาวอยู่สองดวงนะครับ ที่ได้ตำแหน่งเป็นคุณภาพมากๆเลยนะ ดาวที่มีคุณภาพก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยจะมีการย้ายราศีนะครับ พอย้ายราศีแล้วเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะ คำว่าเทวีโชคเนี่ยเรียกว่า เป็นโชคที่มาง่ายๆแบบน้องๆแบบราชาโชคเลยนะ เป็นโชคแบบพระราชาพระราชินีอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นโชคแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของโภคทรัพย์นะ เป็นตัวแทนของดนตรีศิลปะ เป็นตัวแทนของความรัก ฉะนั้นเมื่อดาวได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเนี่ย ในเรื่องที่ผมพูดไปหัวข้อสามเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โภคทรัพย์ การเงิน ความรักนะครับ จะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับ เป็นเทวีโชคนะครับ เสร็จแล้วมีดาวอีกดวงหนึ่งดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารจะย้ายราศีนะ มีตำแหน่งเป็นมหาอุด คำว่ามหาอุดเนี่ยเรียกว่ามากนะ โอ อาร์ นะ บริบูรณ์เต็มเปี่ยมอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นพอดาวสองดวงนี้มีตำแหน่งที่มีคุณภาพมากนะก็จะมีผลแต่ละลัคนาเลยและมีดาวอีกดวงหนึ่งที่น่าสนใจคือดาวพระอาทิตย์นะครับจะมีการย้ายราศีแล้วไปร่วมกับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรนะดาวพฤหัสลอยอยู่แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เข้าไปตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ตรงเนี้ยไปร่วมกันเป็นคู่มิตรช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างเงี้ยนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในแต่ละลัคนานะแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมกันเลยครับ ลัคนาสถิตมีนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับชาวลัคนาสถิตมีนเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัสนะครับตอนนี้ดาวพระพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ในภพวินาศนะครับตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็จะมีข่าวดีคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้ามาร่วมนะเรียกว่าเป็นคู่มิตรนะให้กับเรือนดวงชะตาของตัวเองนะครับฉะนั้นปัญหาอุปสรรคเนี่ยที่เราอดทนมานานมันจะค่อยๆเริ่มคลี่คลายมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนมีผู้ใหญ่มาเคลียร์ให้นะครับจะมีทางออกจากอุปสรรคต่างๆที่มันยังคงค้างอยู่อย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นสบายใจได้นะครับ การเงินนะครับมีทิศทางที่ดีนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระอังคารเนี่ยจะมีการย้ายราศีมาเป็นตำแหน่งมหาอุดโอ้โหนี่การเงินมาเป็นมหาอุดมหาอุดก็คือมาก โอ อาร์ อย่างเงี้ยนะครับในเรือนลาภะด้วยในเรือนลาภฉะนั้นในช่วงปลายเดือนเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อนมาอัดฉีดนะจากหลายหลายแหล่งเลยนะครับได้ตามความปรารถนาและดาวพระศุกร์ก็จะเดินหน้าย้ายราศีเป็นเทวีโชคในเรือนลาภอีกฉะนั้นเรือนลาภเรือนลาภะเนี่ยนะครับเวลามีดาวที่ได้ตำแหน่งมีคุณภาพเข้ามาเนี่ยท่านมีโอกาสดีๆทางการเงินอย่างมากเลยนะครับเรียกว่าเตรียมตัวสบายใจได้นะครับเชื่อว่าในเดือน กุมภานี้ ทิศทางทางการเงินปัญหาทางการเงินจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับมีเงินจากหลายแหล่งและโดยเฉพาะใครที่ไปขอพรจากครูบาอาจารย์ใครไปบนบานศาลกล่าวเอาไว้นะครับท่านจะต้องไปแก้บนห้ามลืมเด็ดขาดนะครับเดือนนี้ท่านมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาจากการร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และต้องรีบไปแก้บนด่วนเลยนะ หกห้านี้ ผมจะพา ทุกท่านนะครับใครที่สนใจอยากจะเปิดคลังมหาสมบัติของตัวเองอย่างที่ผมบอกไปแล้วในไลฟ์สดนะครับว่าปีนี้เป็นปีพญานาคส่งกำลังและต้องเป็นตระกูลกันหาโคตมะทรัพย์จะอยู่ในดินใครสนใจที่อยากจะไปเปิดคลังมหาสมบัติของตัวเองผมจะพาไปนะครับสักการะบูชาพญานาคเก้าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เก้าที่นะครับฉะนั้นใครที่อยากจะไป นะผมจะบอกพิเศษเลยจุดนี้ต้องทำยังไงที่ไหนนะครับยังไงวันเวลาไหนที่มันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ใครอยากจะไปกับผมเดินทางไปเปิดคลังมหาสมบัติกับผมรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยผมจะเช็คจำนวนก่อนนะครับเพราะว่าผมจะพาขึ้นถ้ำนาคาไปภูลังกานะไปดินแดนพญานาคสามพิภพนะพิภพสวรรค์พิภพปฏิพีพิภพบาดาลอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีโอ้รายละเอียดเยอะมากใครสนใจอยากไปเปิดคลังมหาสมบัตินะติดต่อเข้ามาก่อนนะครับผมจะเช็คจำนวนก่อนแล้วเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้นะผมต้องนับจำนวนเพื่อจองนะครับเพราะเราจะต้องขึ้นภูลังกากันไปถ้ำนาคาผมจะนับจำนวนก่อนแล้วจะจองรายละเอียดเนี่ยจะให้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้สนใจในเรื่องของจำนวนใครที่สนใจติดต่อกันเข้ามาด่วนเลยนะครับที่ ไลน์ at opendao นะครับหรือติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับบอกว่าอยากไปเปิดคลังมหาสมบัติกับอาจารย์กฤษณะนะครับการลงทุนการลงทุนในเดือนนี้นะครับสามารถมีโอกาสลงทุนได้ดีนะจะมีการได้รับคำแนะนำจากเพื่อนฝูงจากผู้ใหญ่จากคู่ค้าคู่ธุรกิจมาแนะนำสิ่งใหม่ๆนะครับถ้าเราได้รับการแนะนำจาก คู่ค้าคู่ธุรกิจสิ่งใหม่ๆเหล่านี้นะครับให้เริ่มลงทุนได้ทำได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับใครที่ต้องการซื้อหุ้นเล่นหุ้นคริปโตเคอเรนซีซื้อหุ้นนะครับสามารถทำได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็ใครเป็นเจ้าของกิจการนะครับก็สร้างธุรกิจใหม่สินค้าใหม่ได้ทันทีนะครับลงทุนใหม่ๆให้กิจการของเรามันมีสินค้าใหม่ๆขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับการงานนะครับจะมีความก้าวหน้านะเรียกว่าก้าวหน้าอยู่ในขั้นเตรียมตัวนะคือเตรียมตัวเตรียมการในทิศทางใหม่ๆเป็นการวางแผนนะผมอยากให้เน้นอย่างนี้เน้นที่ประชุมใครเป็นเจ้าของบริษัทก็เน้นการประชุมพนักงานบริษัทนี่แหละเอาพนักงานทุกคนมาแสดงความคิดเห็นมาหอกความเห็นร่วมกันนะแล้วท่านจะได้ไอเดียใหม่ๆจากพนักงานเพราะพนักงานเขาเป็นคนที่ลงมือทำงานเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยเขาจะมีช่องทางมีวิธีการเขาอาจจะรู้มากกว่าเราด้วยนะตรงนี้จะได้ประโยชน์มากจากการที่เน้นการมีส่วนร่วมขององค์กรเน้นการมีส่วนร่วมของพนักงานนะครับให้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะจะได้ทิศทางใหม่สินค้าใหม่โอกาสใหม่ๆนะครับรวมไปถึงจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่โดยเฉพาะใครที่ทำงานการเมืองทำงานกับนักการเมืองนะจะมีโอกาสสำเร็จนะครับเรียกว่าเป็นที่รักใคร่ชอบพอนะแล้วก็เน้นการประชุมนะเน้นการมีส่วนร่วมใครเป็นพนักงานประจำนะท่านก็ประชุมไปด้วยนะได้รับหน้าที่มาก็เรียกประชุมเองเลยนะขอไอเดียขอความคิดเห็น action เดินหน้าวางแผนไปเสนอเจ้านายอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีโอกาสโดดเด่นทีเดียวนะครับความรักนะครับตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยเรียกว่าความรักหวานชื่นนะครับเด่นนะมีความรักใคร่กลมเกลียวคนมีคู่ก็รักใคร่กลมเกลียวนะคนไม่มีคู่ท่านก็มีโอกาสพบเจอจากคนในที่ทำงานหรือคนที่เราดีลงานร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมีโอกาสเกิดเป็นโลกสีชมพูขึ้นได้อย่างเงี้ยนะครับ สุขภาพนะครับ เรียกว่ามีข่าวดี ใครที่เป็นโรคอยู่ ใครที่มีความไม่สบายใจเรื่องสุขภาพ จะมีโอกาสหายในเดือนนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยก็สุขภาพแข็งแรงดีสบายใจได้นะ เลขมงคลนะครับ ผมเตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากนำไปเสี่ยงโชค อยากจะนำไปใช้ในเรื่องของโชคลาภเนี่ย ท่านก็ไปดู YouTube ของผมนะ ผมจะมีรายการเสี่ยงโชคเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เข้ามาที่ช่อง YouTube กดที่ Playlist มีรายการวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวนะ ท่านเอาเลขตรงนี้ไปแมทชิ่งกันได้ แล้วไปลองเสี่ยงโชคดูนะครับ ตัวเลขนะครับ สามหนึ่งเก้าหกห้า ปรับดวงเสริมชะตานะครับ ชาวลัคนาสถิตมีนเนี่ย ผมอยากให้ท่านทำหนังสือสวดมนต์ไปร่วมทำหนังสือสวดมนต์ก็ได้นะ แจกให้ธรรมะเป็นทานนะครับในเดือนนี้ แล้วอุทิศบุญแบบ สามห้าแปด นะครับ จะช่วยให้ส่งเสริมดวงชะตาได้ดีมากนะครับ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์ พร้อมรับวัตถุธาตุมงคลที่ระลึก เสริมชะตาตลอดทั้งปี เจริญพุทธมนต์และบรรจุพลังพุทธาคมพิเศษ จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท opendao หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดวงในแต่ละลัคนา ท่านใดที่ถูกใจนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อยากจะดูอะไรเพิ่มเติม เขียนคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะ แล้วอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆอะไรไปเนี่ย ท่านจะได้รับชมได้ทันที ใครที่อยากพูดคุยกับผม ผมจะลงลิงก์นะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ชื่อว่ากลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้ ท่านสามารถกดที่ลิงก์และเข้าร่วมกลุ่มได้ทันที เรามาคุยกันได้มาสนทนากันได้นะ สนทนาเรื่องภาพลวงดวงเมืองอะไรผมจะตอบคำถามให้ แต่เรื่องเดียวที่ไม่ตอบคือถ้าถามดวงบอกวันเดือนปีเกิดนี่ดวงเป็นยังไงอะไรผมไม่ได้ตอบเรื่องดวงนะ คือใครอยากจะสนทนาแบบดูดวงอะไรเนี่ย ผมมีไลฟ์สดนะครับ ทุกวันเสาร์ สิบโมงถึงเที่ยง ท่านมาลงทะเบียนดูดวงผมดูให้ฟรีได้นะครับ แต่ต้องลงทะเบียนกันด้วยนะ อันนี้ไลฟ์สดนะ แล้วก็ผมมีช่อง YouTube นะ อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม เพจเปิดดาวรู้ทันดวง เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยท่านไปติดตามกันได้นะครับ และถ้าใครสนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัตินะ ในเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดรนะ ในเรื่องของการฝึกธรรมะบทสวดมนต์เสียงสวด โครงการทำบุญต่างๆ มีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งคือสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ ท่านไปกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะ เวลาผมลงคลิปอะไรไปเกี่ยวกับงานบุญต่างๆ ท่านจะได้ติดตามได้ทันที วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ